สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs เลยนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน Pop Up Parade นะฮะกับตัวทันจิโร่นั่นเองตัวนี้จะเป็นของ Good Smile Company นั่นเองนะอันนี้คือตัว Pop Up นั่นเองนะฮะนี่จะเป็นหน้ากล่องตัวกล่องจะเป็นใสๆนะฮะนี่ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหนึ่ง ในด้านบนกับด้านล่างก็จะไม่มีอะไรโอเค อันนี้เราจะมาแกะดูข้างในกัน นะฮะอันนี้ตัวข้างในนะฮะก็จะเป็นตัวที่มี พลาสติกใสอีกทีหนึ่ง นะ เขาจะมีบอกว่ามีก้อนค้ำใส่ขาให้ด้วยนะฮะอันนี้ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราแกะดูข้างในกัน นะฮะ ตัวนี้จะมีฐานมาให้นะฮะตัวฐานจะออกเป็นสีเขียวน้ำทะเล เนี่ย มันจะเขียวประมาณนี้นี่จะเป็นสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยม หกดิ1 2 3 4 5 6จะเป็นแบบหกเหลี่ยมนะฮะ นี่ โอเค แล้วก็ตัวทันจิโร่ อันนี้เขาก็จะห่อพลาสติกหุ้มมาอีกทีหนึ่งแบบนี้แล้วก็จะมี ห่อข้างในอีกอันหนึ่งนะฮะตัวระหว่างผ้าคลุมกับชุดนะฮะ นี่ แล้วก็จะมีก้อนค้ำมาให้ด้วยเขาบอกว่าให้ใส่ขาแล้วก็วางช่วยค้ำในอีกส่วนหนึ่ง นะฮะ ตัวนี้ตัวนะฮะนี่ทันจิโร่รายละเอียดถือว่า ชัดเจนเลยนะฮะของค่ายนี้เนี่ยตัวชุดเนี่ยมันจะเหมือนไฮไลท์ สว่างๆอยู่นิดนึงตรงด้านหน้านะฮะ แต่ว่าชุดด้านหลังก็คือจะเป็นชุดลายตาราง อันนี้เก็บสีค่อนข้างโอเคนะฮะลงตารางครบทุกเม็ดนะฮะ ตัวด้านหน้าก็คือจะเป็นท่ากำลังชักดาบจะเห็นตัวฝักดาบตัวดาบอยู่ข้างในนิดนึง นี่สีผมอันนี้คือจะไล่สีออกแดงๆมาดำๆนะฮะนี่ จะไล่สีเงาอยู่เหมือนกันนะฮะหน้ากับแผลเป็นตุ้มหูนะฮะเห็นชัดหมดเลยอันนี้ รองเท้าก็จะเป็นตัวนี้ แต่ตัวไซส์เนี่ยผมว่ามันดู เล็กๆไปนิดนึงอ่ะ นะมันไม่ได้ใหญ่ เท่าไหร่นะ โอเคทีนี้ ตัวรองเท้าใส่ไงวะ โอเค ใส่ข้างนี้นะฮะ ตัวก้อนค้ำจะใส่เป็นด้านนี้นะครับ โอเค แล้วก็มันจะมีเป็น2รูกับ1รูนะฮะ เล็งให้ดีก่อนใส่นะครับ โอเค นี่เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวขอเก็บไว้นี้ก่อนนะครับ ชุบ เรียบร้อยฮะ ตัวนี้กับตัว Pop Up Parade นะฮะ ตัวเนี้ยมันจะออกมาทั้งหมด 4ตัวนะฮะ ตัวหลักหมดเลย จะยืนเรียงกัน 4 ตัว น่าจะเอาน้ำแข็งเนี่ยมาช่วยยืนในแบบตอนที่ไม่มีฐานแน่เลย นะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวแรกของเรานะฮะ กับตัวของทันจิโร่นั่นเอง กับงานของ Pop Up Parade นั่นเองทีนี้ความสูงนะครับตัวนี้ ฐานถึงหัวเนี่ยมันอยู่ 14 เซน นี่จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 14 เซน ถือว่าไซส์ไม่ได้สูงมากเนอะ พอๆกับของDXF แต่ว่าอันนี้ผมว่ารายละเอียดจะดีกว่าค่อนข้างเยอะเลย โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้นะครับ กับตัว Pop Up Parade กับตัวทันจิโร่นั่นเองนะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO Toys ของเราด้วยนะครับ ทั้ง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ของเรานั่นเอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ